วันนี้นะคะน้องเจวาเจวินจะไปหาคุณหมอกันนะคะ วันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนรอบอายุ 6 เดือนกัน นี่นางฟ้าตัวน้อย นางฟ้าตัวน้อยนั่งอยู่กับแม่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นคาร์ซีทกันแล้วนะคะ นางฟ้าตัวน้อย วันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 14 เดือนมกราคม 2566 แล้ว น้องเจวา แล้วก็น้องเจวินนะคะ มีอายุนะคะ 5 เดือนกับอีก 30 วัน อีกวันเดียวพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมีอายุ 6 เดือนแล้ว น้องๆก็กำลังเดินทางนะคะ ไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลกันค่ะ แต่ว่าก่อนไปดูภาพบรรยากาศนะคะ ก็เดี๋ยวแม่จะมีภาพนะคะของตอนไปชั่งน้ำหนักตอนรอบอายุ 4 เดือน แล้วก็ตอนรอบอายุ 5 เดือนให้ดูนะคะ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ แม่ก็น้องแฝดเนาะก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาถ่ายหรือว่า ทำคลิปนะคะ ลงคลิปอะไรต่างๆนานานะคะ วันนี้เนี่ยก็น้องๆเริ่มโตแล้วเริ่มแบบว่า ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องดูแลตัวเองเยอะมากแล้วนะคะ แล้วก็ เราก็เลยมาถ่ายวิดีโอรอบของวันเด็กนะคะ วันนี้เป็นวันเด็กพอดีเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวแม่เอาภาพนะคะ ที่เราไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงของน้องตอนน้องอายุ 4 เดือนนะคะ ไปดูกันค่ะว่าน้องจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ค่ะ
สาวน้อย
ค่ะ ก็ 4 เดือนนะคะ ไปพบคุณหมอ ก็พัฒนาการของน้องนะคะ ก็ปกติดีนะคะ ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปพบคุณหมอรอบ 5 เดือน ก็ไปฉีดวัคซีนตามรอบนะคะ รอบที่แล้วก็จะเป็น IPD เข็มที่ 2 รอบตอน 4 เดือนนะคะ ก็จะเป็นคอตีบไอกรนบาดทะยักนะคะ ก็น้องก็ไม่ได้มีไข้ แต่ว่ารอบ 5 เดือนเนี่ยน้องมีไข้นะคะ โอเค วันนี้เราก็จะไปฉีด คอตีบไอกรนบาดทะยักเหมือนเดิม แต่ว่ามีไวรัสตับอักเสบบีเพิ่มเข้ามาด้วย ก็มาลุ้นกันนะคะว่าน้องเนี่ยจะ มีไข้หรือเปล่า มีคนคุยด้วย มีคนคุยด้วย คุยเก่งเลยเหรอลูก วันนี้เราไปฉีดวัคซีนกันนะคะ อ๋อ น้องจุ๊บหลุดเหรอลูก โอเค โอเค เจวินนั่งข้างหน้าคนเดียวเลยค่ะ ก็ถ้าแม่นั่งตรงนี้น้องทั้งสองคนก็จะเห็นแม่พอดีเลยนะคะ เรากำลังเดินทางค่ะ มาดูน้ำหนักส่วนสูงของน้องเจวินก่อนนะคะ รอบ 4 เดือนเนี่ย น้องไปพบคุณหมอนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 6.8 กิโลนะคะ ส่วนสูงอยู่ที่ 63 เซนติเมตร รอบศีรษะอยู่ที่ 40 นะคะ แล้วก็รอบอกอยู่ที่ 41 ส่วนรอบ 5 เดือนนะคะ น้ำหนักจาก 6.8 ขึ้นเป็น 7.1 ส่วนสูงจาก 63 ขึ้นเป็น 64 เซน รอบศีรษะ 40 เซนขึ้นเป็น 42 เซน แล้วก็รอบอกจาก 41 ขึ้นเป็น 43 เซนนะคะ ก็น้องโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่า ยังอยู่ในเกณฑ์หมดเลยนะคะ ไม่ได้แบบโอเวอร์เกินเกณฑ์หรือว่าต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ แต่ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยน้องก็โตมากเลยค่ะ ตอนนี้ใส่เสื้อผ้าของน้องที่แบบเกิน 6 เดือนไปแล้วนะคะ มาดูของน้องเจวินกันบ้างค่ะ ของน้องเจวินนะคะ น้ำหนักนะคะ รอบ 4 เดือนอยู่ที่ 6 นะคะ กิโลพอดีเลย แล้วก็ส่วนสูงอยู่ที่ 62 รอบศีรษะอยู่ที่ 38 นะคะ แล้วก็รอบอกอยู่ที่ 39 แล้วก็รอบ 5 เดือนน้ำหนักขึ้นจาก 6 กิโลเป็น 6.7 น้ำหนักส่วนสูงจาก 62 เซนเป็น 63 เซน รอบศีรษะจาก 38 เซนเป็น 39 เซน รอบอก 39 เซนเป็น 40 เซน ก็คือน้องเจวินเนี่ยจะโตกว่านะคะ ผู้ชายจะโตกว่าผู้หญิงนะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่ว่ารอบนี้มีความรู้สึกว่าเจวาเนี่ยเริ่มขอนมเยอะทานนมเยอะขึ้น ดูกันว่าจะมาแซงน้องเจวินไหมนะคะ ว่า เขาจะน้ำหนักส่วนสูงรอบอกรอบศีรษะจะแซงเจวินหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักส่วนสูงเสร็จแล้วจะมาแชร์ให้ดูนะคะ มาดูพัฒนาการของเด็ก 6 เดือนนะคะ อันนี้เป็นแบบว่าจากคู่มือที่ทางโรงพยาบาลให้มานะคะ ก็คือว่า เขาบอกว่า 6 เดือน ถ้าเกิดว่าพัฒนาการทางร่างกายนะคะ ก็จะเริ่มนั่งเองนะคะ แต่ว่ายังต้องใช้มือสองมือนะคะ ค้ำยันที่พื้นไว้เพื่อพยุงตัว สามารถหยิบของด้วยมือข้างเดียวได้ มองเห็นระยะใกล้ระยะไกลตา สองตาทำงานประสานกันได้ดีนะคะ สามารถนอนยาวได้ตลอดคืนโดยไม่ตื่นขึ้นมาดูดนมตอนกลางคืน แต่ว่าทั้งสองนะคะก็ยังคงตื่นอยู่นะคะ แต่ว่าเรื่องการมองเรื่อง การจับของมือเดียวการพยุงตัวเนี่ยน้องก็สามารถทำได้นะคะ ส่วนพัฒนาการทางด้านอารมณ์นะคะ ก็เริ่มแยกแยะการแสดงอารมณ์บนใบหน้า แสดงความโกรธและกลัวได้แล้วนะคะส่วน ภาษาพัฒนาการทางด้านภาษาเขาบอกว่าชอบเล่นน้ำลาย เพราะว่าฟันกำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ เตรียมพร้อมสำหรับการที่จะออกเสียงนะคะ ผ่านไรฟัน แล้วก็ จะหันตาม เสียงถ้าเราเรียกชื่อเขานะคะ ก็น้องก็หันได้แล้วนะคะ เล่นน้ำลายนี่คือเล่นมาตั้งแต่ก่อนหน้าเดือน6นี้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็พัฒนาการค่ะ พัฒนาการทางด้านสังคมนะคะ ก็เล่นได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนรู้จักหรือว่าคนแปลกหน้า ก็เจวินเนี่ยเขาจะเข้ากับคนแปลกหน้าได้ดีนะคะ ไม่ว่าใครที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะเขาก็จะให้อุ้มง่ายแล้วก็ยิ้มให้ตลอด แต่ว่าน้องเจวาเนี่ยถ้าเขาเจอคนที่แปลกหน้าเนี่ยเขาก็จะแบบ เหมือนมีเชิงนิดนึง ตอนแรกก็จะห่วงตัวนะคะ ยังไม่ให้อุ้ม แต่ว่าถ้าเริ่มสนิทคุ้นเคยแล้วนะคะ ก็จะให้อุ้มแล้วก็จะเล่นด้วยนะคะ ส่วนเขาบอกว่าการกระตุ้นผ่านการเล่นเนี่ย ก็บอกว่าให้ทำเสียงสูงๆต่ำๆ ให้ลูกเลียนเสียงนะคะ หายางกัดเล่นให้ลูกเพื่อบรรเทาอาการคันเหงือกนะคะ จับอุ้มนั่งบนตักบนพื้นหรือใส่อ่างที่เด็กจับขอบอ่างได้ ให้เล่นของเล่นที่มีความลึกเช่นถ้วยนะคะ กล่องนำมาซ้อนกันนะคะ แล้วก็กลิ้งลูกบอลลูกเล็กๆให้มองตามนะคะ เพื่อให้เอื้อมไปหยิบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการเขาเรียกว่ากระตุ้นนะคะ กระตุ้น
7.7 โอเค เดี๋ยวรบกวนคุณพ่ออุ้มน้องไว้ส่วนสูงด้านนี้เลยนะคะ
หนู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 แม่ถ่ายวิดีโอลูก
เจ็บไหมครับ
โน่น
เจ็บไหม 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 ฉีดวัคซีนแล้วเจ็บไหม เจ็บไหมโอ้น้ำตายังไม่แห้งโอ้ โอ้ น้ำตายังไม่แห้งน้ำตายังไม่แห้ง หาหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขากลับหลับปุ๋ยเลย ทั้งสองคนนะคะ แบตหมดนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลับปุ๋ยทั้งสองคนเลย น้องเจวินนะคะ ก็มีน้ำหนักขึ้นมา 6 ขีด จาก 7.1 กิโลมาเป็น 7.7 นะคะ ส่วนสูงจาก 64 ขึ้นมา 67.5 สูงขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ส่วนรอบศีรษะจาก 42 เซนมาเป็น 43 เซนค่ะ รอบอก 43 เท่าเดิมนะคะ ก็คือตัวไม่ได้หนักขึ้น ส่วนน้องเจวาจากน้ำหนัก 6.7 นะคะ ขึ้นมา 5 ขีดค่ะ เป็น 7.2 ส่วนสูงจาก 63 เป็น 65 แสดงว่าน้องเจวินสูงกว่านะคะ ผู้ชายสูงกว่า แล้วก็รอบศีรษะจาก 39 นะคะ เพิ่มมา 2 เซนเป็น 41 รอบอกเนี่ยเพิ่มอ้วนขึ้นนะคะ จาก 40 เป็น 42 นะคะ ก็ โตขึ้นนะคะ ส่วนตามเกณฑ์ไหมคุณหมอบอกว่าตามเกณฑ์เลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง พัฒนาการเนี่ยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยนะคะ ก็คือตามวัยของเขาเลยนะคะ ก็คุณหมอแนะนำเรื่องอาหาร เดี๋ยว 6 เดือนเนี้ยถึง 9 เดือนเนี้ยก็จะทาน 1 มื้อนะคะ ทานอาหาร 1 มื้อ ก็คือ1 มื้ออาหาร นมก็จะหายไป 1 มื้อ คุณหมอให้ทานแบบ 3-5 ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ก็คุณหมอแนะนำว่าให้แบบ ทำอาหารเนี่ยสดๆดีกว่า เอาข้าวไปต้ม ใส่เนื้อไก่ ใส่ผักอะไรก็ได้นะคะ ก็แล้วก็บดละเอียดแล้วก็ป้อน แต่ว่าคุณหมอบอกว่าอะไรที่เป็นอาหารทะเล แล้วก็พวกไข่ขาวเนี่ยเด็กเนี่ยเขาภูมิต้านทานยังไม่เยอะเขาอาจจะมีการแพ้นะคะ ก็ยังไม่ค่อยอยากจะแนะนำพวกอาหารทะเลพวกปลาอะไรแบบเนี้ย ก็ถ้าให้ดีก็คือเป็นเนื้อไก่นะคะ ก็จะดีที่สุด ก็เดี๋ยวจะลองกลับไป เตรียมอาหารป้อนน้องๆดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าน้องๆอายุครบ 6 เดือนแล้วค่ะ รอบหน้าเนี่ยเดือนหน้าเดือนกุมภาคุณหมอ ไปคลอดนะคะ คุณหมอก็เลยนัดเลทไปนิดนึง เป็นต้นเดือนมีนานะคะ รอบวัคซีนของ IPD นะคะ ก็กว่าจะไม่มาหาคุณหมออีกทีก็คือ11 มีนาคมเลย วันนี้ก็เป็นวันเด็กเนาะได้ลูกโป่งมาด้วยนะคะ ได้ของสมนาคุณจากทางโรงพยาบาลของแจกอะค่ะมานิดหน่อยนะคะ ก็วันนี้ก็มาอัปเดตน้องๆประมาณนี้นะคะ แล้วถ้ามีเวลาก็จะมาทำคลิปให้ดูใหม่นะคะ ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ